สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของการลบภาพ background ออกจากรูปภาพของเรานะครับ ในหลายครั้งนะครับที่เราอยากจะได้เฉพาะรูปภาพที่เป็นตัวของเรานะครับ หรือสิ่งของบางอย่างนะครับ เพื่อนำไปประกอบในงานต่างๆ อย่างเช่น Microsoft PowerPoint นะครับ หรือจะเป็นที่เป็น Resume นะครับ ประวัติอะไรต่างๆ อย่างนี้นะครับ เราสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ได้หลายวิธีแต่ในวันนี้นะครับจะขอเสนอวิธีนี้นะครับ โดยการใช้เว็บไซต์นี้นะครับ พอเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เสร็จนะครับ เราก็จะเจอกับปุ่มนะครับให้อัปโหลดรูปภาพ สำหรับรูปภาพนะครับอาจสามารถนำได้มาจากหลายแหล่งอย่างเช่น จากมือถือของเราเราไปอัพขึ้นไดรฟ์แล้วก็ดาวน์โหลดลงมา หรือจาก Facebook Messenger อะไรต่างๆอยู่ที่ว่าแหล่งภาพของเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหน หรือเราจะส่งผ่านอะไรเพื่อให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ สามารถที่จะนำภาพขึ้นมาอัปโหลดในเว็บไซต์ remove.bg ได้นะครับ พอได้ภาพมาแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Upload Image นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลือกรูปภาพครับ พอเลือกเสร็จปั๊บนะครับภาพก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็ถูกลบ background ออกนะครับ ซึ่งบางภาพนะครับก็อาจจะเนียนหรือไม่เนียนนะครับ เราก็ดูนะครับลองดู ถ้าจะให้ดีนะครับ การถ่ายภาพสมมติว่าเราถ่ายใหม่เราควรถ่ายกับ background ที่เป็นสีล้วนนะครับ ก็จะดีกว่าหรือมีน้อยให้น้อยสีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเว็บไซต์ทำการลบหรือว่า remove background ออกแล้วเราก็ดาวน์โหลดลงไปใช้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการภาพที่มีความละเอียดสูงอย่างตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นfull image นะครับก็คือ 2,736 คูณ 3,792 นะครับ เราก็อาจจะต้องล็อกอินเข้าโดยใช้ Facebook ใช้ Gmail อะไรต่างๆ ก็ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หรือถ้าเราจะใช้ฟรีนะครับ ไม่ต้องล็อกอินเราก็ใช้แบบ 424คูณ588 อันนี้ก็คือความกว้างแล้วก็ความสูงของภาพนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ ดาวน์โหลดของเครื่องนะครับ แล้วก็จำชื่อไฟล์เอาไว้ หรือจะคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็เป็นภาพนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าภาพถูกลบ background ไปแล้ว คราวนี้จะสาธิตนะครับนำไปใช้บน Canva จะลบภาพเก่าออกนะครับ แล้วก็ไปที่อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปหารูปภาพนะครับที่เราได้ลบ background นะครับ พออัปโหลดเสร็จนะครับ เราก็ดึงมา ทำการปรับแต่งขนาด แล้วก็ตำแหน่งอะไรต่างๆ ให้สวยงามนะครับ ครับ สำหรับ Canva นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนประวัติเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ จะแทรกตัวละครอะไรต่างๆ ก็เสร็จแล้วสำหรับ Microsoft PowerPoint นะครับขออนุญาตลบตัวอย่างออกนะครับ แล้วก็ไป แทรกหรือว่า Insert นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Picture นะครับ ก็ This device หรือว่าเลือกจากเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูป ทำการปรับตำแหน่งนะครับ ปรับขนาดของงานนะครับ ทำการหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วทำการเติมข้อมูลเข้าไปให้สมบูรณ์แบบ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถ นำภาพนะครับที่ไม่มี background หรือไม่มีพื้นหลังไปใช้ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ